สวัสดีครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้ ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานเครื่องบดกาแฟ oggi นะครับ ซึ่งเครื่องบดกาแฟ oggi ตัวนี้ผมใช้งานมาแล้วนะครับสักระยะหนึ่ง เนื่องจากว่าอยากลองดูว่า มันมีความแตกต่างหรือว่าผมต้องปรับตัวอย่างไรก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยว พอ เอามาใช้งานแล้วอาจจะ พูดผิดพูดถูกไปบ้าง ที่สำคัญก็คือสำหรับการอธิบายในครั้งนี้นะครับเป็นความเข้าใจของผมนะครับซึ่งรายละเอียดของตัวเครื่องเนี่ย แนะนำให้ไปดูจากคลิปวิดีโอของบริษัทผู้ขายก็จะได้ ความละเอียดมากขึ้นนะครับที่ผมซื้อมานะครับที่เขาให้มาก็จะเป็น ตัวนี้เป็นแผ่นยางรองครับรองด้านล่างแล้วก็เป็น โถใส่กาแฟครับมีฝาปิดให้ แล้วก็ส่วนด้านบนก็จะเป็นตัวรองรับกาแฟ ฝาตรงนี้เปิดได้นะครับเราสามารถถอดตรงนี้มาได้ เรากดลงไปปุ๊บแล้วก็ถอดออกมา ถ้าเกิดเราไม่ใส่นะครับไม่ใส่ตัวโถรองกาแฟ เม็ดตรงเนี้ยมันก็ไม่สามารถเปิดเครื่องได้มันมีเซ็นเซอร์อยู่ แล้วก็เฟืองสามารถถอดมาทำความสะอาดได้นะครับ ไม่รู้มองเห็นไหมครับ มันจะมีเศษกาแฟตกค้างอยู่นะเนื่องจากว่า ผมยังไม่ได้ถอดมาเลยตั้งแต่ใช้ ที่ทดลองใช้มานะครับ วิธีถอดเขาให้ งัดตัวนี้ขึ้นมาครับ ตัวนี้มันจะวางอยู่แบบนี้ เรางัดขึ้นมา แล้วก็หมุนครับ แล้วก็ดึงออกมาทำความสะอาดได้การใส่เฟืองบดนะครับก็ ใส่ลงไปให้ตรงล็อกมันจะมีตัวเขี้ยวล็อกอยู่นะครับ พอลงแล้วมันจะหมุนดังแก๊ก แล้วเราก็พับ ตัวที่ดึงนะครับ ลงไป ต่อไปเดี๋ยวผมมาเล่าเรื่องของวิธีการปรับแล้วกัน เดี๋ยวผมก็ใส่ตัว โถใส่เมล็ดกาแฟก่อนโถนี้จะมีลิ้นให้นะครับ เวลาเราใส่เข้าไปถ้าเกิดเราถอดออกมาเราใส่เม็ดกาแฟที่ค้างอยู่เนี่ยจะไม่หกออก พอเราใส่เข้าไปแล้วลิ้นมันจะเปิด ตรงนี้จะปรับได้ตั้งแต่ระดับที่เลขหนึ่งครับ ถึง สามสิบเอ็ด ในแมนนวลของเขานะครับถ้าเป็นตัว เอสเปรสโซ่ก็คือปรับละเอียดเลยเนี่ยก็อยู่ระดับที่สาม ซึ่งที่ผมลองใช้ดูนะ จากการที่ผมปรับเนี่ยปรับระดับมาที่สามแล้วเนี่ย พบว่าผมใช้เครื่องล็อกเนี่ยมันยังละเอียดเยอะอยู่กดไม่ค่อยลงเลย ผมต้องมาระดับที่สี่ พอระดับที่สี่บางครั้งเนี่ยตัวเม็ดกาแฟนะครับบางที บาง ร้านที่ผมซื้อมาเนี่ยก็จะ บกกดแล้วแบบเหมือนมันหยาบเกินนะครับกดง่ายกดคล่องไปเลย พอปรับมาสักแก๊กหนึ่งมันก็จะแตกต่างค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นสำหรับตัวนี้นะครับก็คือที่ ผมยังมองว่า พอมาใช้กับเครื่องล็อกแล้วก็ตัวเมล็ดกาแฟที่ผมใช้เนี่ยพอได้เม็ดกาแฟมาทุกครั้งนะครับ จะให้ดีเนี่ยควรต้องมา ทดสอบก่อนว่าที่คลิกที่เท่าไหร่ ถึงจะเหมาะสม ทีนี้ถ้าเกิดผมจะมาเทียบกับตัวเครื่องที่ผมใช้ก่อนหน้าเป็นเครื่องมือหมุนตัวนี้ราคามันต่างกันเยอะ ตัวนี้ความละเอียดจะค่อนข้าง มากกว่าก็คือระหว่างหนึ่งคลิกนะครับ มันจะปรับได้สิบ ผมเคยอธิบายไปแล้วตรงนี้ ซึ่งแต่ละคลิกของเขาเนี่ยเขาจะปรับได้แบบ เราสามารถเลือกดูว่า ระดับคลิกที่เท่าไหร่มันถึงจะเหมาะสม ผมเรียกว่าปรับละเอียดละกัน ซึ่ง ด้วยราคาแล้ว มันแปรผันตามคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นธรรมชาติของมันตัวนี้ก็จะได้เรื่องของความละเอียดที่ดีกว่า แต่ด้วยความที่เป็นแมนนวลนะครับก็จะได้ ความช้า ตรงนี้ผมปรับถ้าเกิดเป็นเอสเปรสโซ่ผมจะใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทียี่สิบวิ ประมาณนี้ครับไม่เกินนี้ สำหรับเครื่องนี้ ได้ประมาณ สามสิบ สามสิบสี่ สามสิบห้าวินาที ในตัวเครื่องนะครับมันจะทำงานที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่วิมันจะหยุด เพราะฉะนั้นนะผมต้องบดครั้งที่สองกรณีที่เป็น ปรับเป็นเอสเปรสโซ่ ส่วนถ้าเกิดผมปรับมาเป็น drip นะครับแล้วก็ moka pot ซึ่งที่ผมลองไว้เนี่ยก็จะเป็นคลิกที่ ตัวนี้น่าจะคลิกที่ เก้าเดี๋ยวผมนับดูอีกทีนะครับวิธีนับว่าเวลาตั้งแก๊กแค่หนึ่งครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคลิกที่แปดตัวนี้เป็น moka pot เก้า สิบตัวนี้เป็น drip สำหรับ drip กับ moka pot ไม่มีปัญหาอะไรนะครับใช้งานได้ดีและบดได้เร็วด้วย ประมาณแค่ไม่ถึงยี่สิบวิครับก็จะบดหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาบดดูกันละกันว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตกค้างอยู่น่าจะประมาณกรัมหนึ่งกว่าๆผมจะได้ประมาณสิบหกกรัมครับกาแฟที่ออกมา เดี๋ยวเรามาจับเวลาบดกันครับ การใช้เครื่องตัวนี้นะครับเวลาเราเปิดเครื่องครั้งแรกเนี่ยมันจะขึ้นตัวเลขตัวนี้ขึ้นมา ถ้าเกิด เราตั้งเป็นตัวเลขแบบนี้ก็คือเราจะให้ มัน บดถึงเวลาเท่าไหร่แล้วหยุด แต่ถ้าเกิดผมกดข้างล่างนะครับให้เป็นเลขศูนย์เนี่ยก็คือมันจะบดยาวเลย เพราะฉะนั้นผมใช้วิธีบดยาวนะครับแล้วฟังเสียงมอเตอร์ว่าถ้าเกิดเสียงมอเตอร์เนี่ย มันหมุนแล้วเหมือนหมุนฟรีครับแสดงว่าหมุนบดแล้ว ผมเริ่มบดครับตอนนี้มันจับเวลานะครับผมดูเวลาจากตัวนี้เลยจากตัวเครื่องเลย มีตบช่วยนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า มันจะมี เม็ดกาแฟที่ค้างข้างบนครับ มันไม่ยอมไหลลง ยี่สิบเอ็ดวิ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เครื่องนี้ ยี่สิบสี่ วิมันจะหยุดเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อกี้เสียงเครื่องยังเหมือนมีโหลดอยู่เลย ผมก็ตั้งเวลาใหม่ บดต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด โอเคครับ เบาละเครื่อง ผมตบไม่ให้กาแฟมันค้างนี่ ก็เวลาที่ผมบดแล้วก็นับเวลาเมื่อกี้ก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด วินะครับ ในการบด ถ้าเกิดผมใช้ตัว One Espresso เนี่ย ในการบดก็ประมาณ หนึ่งนาที ยี่สิบ วินาที ก็จะเร็วกว่ากันเยอะเลยทีเดียวครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือผมสามารถบดแล้วก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ ส่วนตัว One Espresso เนี่ยเวลาบดผมก็หยุดกิจกรรมอื่นต้องมาบดอย่างเดียว ก็หวังว่าน่าจะคงช่วยงานทำกาแฟผมได้นะครับ แต่ทีนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ผม เนื่องจากว่ากิจการร้านกาแฟที่ทำ ทำเพื่อส่งเสริมกิจกรรมที่อยากทำนะครับ ไม่ได้ทำเพื่อเป็นอาชีพหรือเป็นรายได้หลักเลยทำให้ ช่วงโควิดแบบนี้เลยขออนุญาต หยุดการขายกาแฟที่เนินแพหลาไปก่อน เอาไว้ว่าเดี๋ยวเหตุการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่ ผมจะออกไปขายกาแฟอีกทีก็เรียนเชิญสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะไปทานกาแฟหรือไปศึกษาถามเรื่องเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือ หรือลองใช้เครื่องมือ ด้วยความยินดีครับ ก็ไปลองใช้เครื่องมือผมได้หมด ผมจะมีเป็น moka pot เป็นเครื่อง drip เป็น AeroPress French press ก็สามารถลองกันได้ครับ ไปกินกาแฟไปนั่งพูดคุยกัน แล้วก็ทดลองอุปกรณ์กันที่หน้างาน แต่ต้องหลังจากโควิดจบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวในแฟนเพจแล้วก็ในไลน์กลุ่มอีกทีนึงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอให้มีความสุขและปลอดภัยจากโรคโรคร้ายนะครับ สวัสดีครับ